เพราะว่าเราก็รู้ว่าใครก็ตามที่มีความสุภาพถ่อมตนเนี่ยก็เป็นบุคคลที่เรารู้สึกว่าเราเคารพนะครับนับถือเขาแต่ใครก็ตามที่รู้สึกว่ายกตนข่มท่านเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนที่เราก็อยากจะหลีกหนีไม่อยากเคารพยกย่องนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญ
อืม
SinapisTalk. Prison Word of God always.
จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยเนาะคุณพ่อ
ครับ
แต่ว่าอยากให้คุณพ่อบอกว่ามันสำคัญยังไง
ครับผมก็วันนี้นะครับก็คือเราเตรียมสู่การสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะครับหรือพูดง่ายๆสั้นๆคือแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ที่เราคุ้นเคยกันมาแต่อดีตนะครับซึ่งก็เป็นสมโภชสำคัญในพระศาสนจักรสากลทั่วโลกแหละ
อืม ครับ
ครับแต่ว่าสำหรับพระศาสนจักรในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็ย้อนไปหนึ่งร้อยหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็สมัยนั้นก็ยังเป็นเราเรียกว่ามิสซังสยาม
อืม อืม
นะครับยังไม่ได้แยกเป็นสังฆมณฑลสิบเอ็ดสังฆมณฑลนะทุกวันนี้นะครับแล้วก็ในปี
อืม ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ยนะครับพระสังฆราชแปรอสก็ได้ยกถวายมิสซังสยามแด่แม่พระนะครับโดยวันสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เนี่ยนะครับให้แม่พระเป็นอุปถัมภ์ของพระศาสนจักรในประเทศไทยนะครับก็นับแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีพอดีนะครับดังนั้นทุกวันที่เราสมโภชแม่พระรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์เนี่ยเราก็จะมีบทภาวนาพิเศษก็คือสวดบทภาวนาถวายประเทศไทยนะครับในความคุ้มครองของแม่พระให้แม่พระดูแลพระศาสนาจักรในประเทศของเราเป็นพิเศษนะครับ
อืม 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 ครับ อืม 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 ก็คงไม่ต้องบอกว่าทำไมวันนี้เราพูดถึงแม่พระรับเกียรติอยู่ขึ้นสวรรค์เนาะเพราะว่าวันนี้เรามิสซาสมโภชเป็นสมโภชใหญ่เนาะที่เราทำการสมโภชแม่พระรับเกียรติอยู่ขึ้นสวรรค์วันนี้คุณพ่อมีอะไรแบ่งปันให้กับบรรดาสัตบุรุษที่ฟังอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ ครับ ครับก็จริงๆแล้วสมโภชแม่พระเนี่ยก็มีหลายสมโภชนะในหนึ่งรอบปีนะครับงั้นแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการสมโภชที่จะเป็นสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับก็ถือว่าการสมโภชแม่พระรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมโภชที่สำคัญ
อืม อืม
นะครับเป็นวันฉลองบังคับนะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเราจะเลื่อนมาฉลองในวันอาทิตย์นะครับซึ่งสมโภชอื่นๆจะไม่ถูกเลื่อนมาฉลองวันอาทิตย์จะมีแค่เพียงเพียงบางสมโภชเท่านั้นที่เราจะฉลองในวันอาทิตย์เพื่อให้สัตบุรุษได้มีโอกาสนะครับฉลองหรือสมโภชเนี่ยเพื่อไม่ใช่เพียงแค่สรรเสริญแม่พระแต่ว่าเพื่อจะได้ใช้นะครับทำล้ำลึกในข้อนี้นะครับในการมาประยุกต์ใช้กับชีวิตคริสตชนของเรานะครับดังนั้นการสมโภชแม่พระรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวอย่างรูปแบบชีวิตคริสตชนของเราที่สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการได้เข้าสู่สวรรค์นะครับซึ่งแม่พระก็เป็น
ครับ ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ
คนที่ล่วงหน้าเราไป
อืม
เป็นตัวอย่างที่เดินนำหน้าเราไปแล้วก็เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราเองก็จะได้เดินตามรอยของแม่พระเพื่อจะได้เข้าสู่สวรรค์แต่คงไม่ได้ทั้งร่างกายนะครับเราเข้าเพียงแค่วิญญาณแต่แม่พระได้เข้าสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณเพราะว่า
อืม ครับ อืม
แม่พระนั้นเป็นผู้ที่ได้รับอภิสิทธิ์นะครับอ่าเป็นผู้ที่ถูกสงวนไว้กับสิทธิตรงนี้นะครับ
อืม ครับ อืม แล้วอย่างที่เราคุณพ่อบอกว่าเรามีการฉลองแม่พระเนี่ยตลอดอย่างนี้คนที่มีนามชื่อท่านมารีอ่ะแม่พระเนี่ยเขาจะยึดวันไหนเป็นวันฉลองของเขาอะครับ
ครับ ก็โดยหลักก็เป็นวันเกิดนะครับก็คือวันที่แปดกันยานะครับฉลองแม่พระบังเกิดนะครับอันนั้นถือว่าเป็นเป็นวันเริ่มนะครับของชื่อมารีแล้วกันนะครับส่วนวันอื่นๆเนี่ยก็เป็นอ่าเรียกว่าช่วงชีวิตของแม่พระที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับแม่พระเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตคริสตชนของเรานะครับ
อืม อืม นึกว่าแบบได้ฉลองทุกเดือน
ก็ <laughs> คงไม่ได้อย่างนั้นนะครับ
ก็ อย่างคุณพ่อบอกว่า แม่พระเนี่ยเป็นแบบอย่างคุณพ่อมีอะไรแนะนำที่เกี่ยวกับแบบอย่างของแม่พระในการที่จะแบบ ดำเนินชีวิต
ครับจริงก็ต้องตอบว่ามากมาย
อืม
นะครับรอบด้านนะแม่พระเป็นแบบอย่างแก่เรารอบด้านแต่ว่าถ้าตามพระวาจาของพระเจ้าในโอกาสสมโภชแม่พระรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเนี่ยนะครับก็เป็นพระวาจาจากนักบุญลูกานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่แม่พระได้เสด็จเยี่ยมนางอลิซาเบธ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เราจะเห็นว่าแม่พระได้รับเกียรติสูงส่งนะ
ครับ
ได้เข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะครับแต่ว่า
อืม
เราจะดูซิว่าแม่พระเนี่ยเกียรติที่แม่พระได้รับเนี่ยมาจากอะไร
อืม
นะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งแม่พระได้รับเกียรติเพราะเป็นพระมารดาของพระบุตรนะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเหมือนกับเป็นเกียรติที่แม่พระควรจะได้รับแต่จริงๆแล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นที่รองมากๆถ้าดูชีวิตของแม่พระโดยเฉพาะจากพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้นะครับแม่พระได้รับเกียรติสูงส่งเพราะแม่พระเป็นผู้ที่มีความสุภาพถ่อมตน
อืม ครับ อืม
อันนี้คือประเด็นสำคัญเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นตัวอย่างของการดำเนินชีวิตคริสตชนของเราจริงๆก็ ชีวิตโดยธรรมดาโดยสามัญทั่วไปด้วยนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าใครก็ตามที่มีความสุภาพถ่อมตนเนี่ย
อืม
ก็เป็นบุคคลที่เรารู้สึกว่าเราเคารพเนาะเราอยากยกย่องเขานะครับนับถือเขาแต่ใครก็ตามที่รู้สึกว่ายกตนข่มท่านเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นคนที่เราก็อยากจะหลีกหนีไม่อยากเข้าใกล้นะครับไม่อยากเคารพยกย่องนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับ
อืม อืม ก็ด้วยยุคด้วยสมัยเนี่ยเอาจริงๆถ้าเรามองกันในความเป็นจริงในปัจจุบันเนาะเอ่อ การสุภาพถ่อมตนเนี่ยเรามักจะถูก ถูกเอารัดเอาเปรียบอ่ะ
ครับ
อ่ะคุณพ่อจะแบบ ให้กำลังใจหรือแนะนำเขายังไงเวลาที่เขาแบบโอ้ฉันอุตส่าห์ถือถือคุณธรรมประการเนี้ยอยู่แต่แบบโดนกลั่นแกล้งเสมอเลย
ครับ อืมพูดถึงก็ เราอยู่ในสังคมที่แข่งแย่งแข่งขันนะครับก็คือมือใครยาวสาวได้สาวเอาหรือว่า
อืม อืมครับ
ถีบคนอื่นลงไปเพื่อตัวเองจะได้สูงขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นสังคมที่เกิดขึ้นในสภาพการปัจจุบันของเรานะครับแน่นอนว่าถ้าใครคนหนึ่งมีความสุภาพถ่อมตนเนี่ยก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างที่คุณพ่อบอกได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยในการที่เราปฏิบัติคุณธรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะใช้คำของพระเยซูเจ้านะครับว่าก็ซื่อประดุจนกพิราบแต่ว่าต้องระแวดระวังประดุจงูนะครับคืองูเนี่ยก็คือจะมีความระแวดระวังภัยที่จะมาสู่ตัวเองนะครับดังนั้นการที่เราเป็นคนมีคุณธรรมเนี่ยก็
อืม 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 ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราเองจะต้องแบบหูหนวกตาบอดหรือว่าซื่อจนกระทั่งถูก กระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแต่ว่าในการปฏิบัติความดีของเราเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะระแวดระวังภัย
อืม อืม
ที่อาจจะมาจากความดีของเราด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามพระเยซูเจ้าก็ได้บอกว่าเป็นตัวอย่างนะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าความดีที่เราทำแน่นอนมันก็อาจจะเกิดความยากลำบาก
อืม อืม
นะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นบุญกุศลสำหรับเรานะครับถ้าเรา เต็มใจนะพร้อมที่จะรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทำดีของเราเพราะว่าความดีบางอย่างก็อาจจะทำให้เราต้องออกแรงอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทน
ครับ
นะครับหรืออาจจะบางทีอาจจะถูกเข้าใจผิดอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าถ้าเรามั่นคงในความดีที่เราทำนะครับเราก็จะได้บุญกุศลจากความดีนั้นแม้อาจจะได้ผลตอบแทนตรงกันข้ามหรืออาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีก็ตามแต่ว่าพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่ตอบแทนเราให้ความยุติธรรมกับเราอาจจะไม่ใช่ในโลกนี้แต่ว่าเมื่อเราผ่านพ้นชีวิตจากโลกนี้ไปในชีวิตนิรันดรนะครับก็จริงๆแล้วก็ถ้าดูแม่พระเนี่ยก็เข้าใจว่าแม่พระเองก็คงจะต้องเจออะไรในชีวิตของแม่พระในสมัยของแม่พระเนาะแต่ว่าเนื่องจากเรื่องของแม่พระจะถูกบันทึกไว้น้อยมากนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยแม่พระเองก็ต้องลำบาก
อืม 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 อืม
จากสิ่งที่แม่พระได้ทำความดีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคืออยู่ๆแม่พระตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยที่ก็ไม่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะครับแม่พระเองก็ต้องลำบากนะนะครับถ้าพูดถึงกฎของชาวยิวในสมัยนั้นเนี่ยนะครับการที่แม่พระจะน้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อรับพระบุตรมาอยู่ในครรภ์ของพระนางเนี่ยนะครับจะอธิบายกับคู่มั่นอย่างไรดีว่า
อืม ครับ อืม อืม
เด็กที่เกิดในครรภ์เป็นผลของพระจิตเจ้านะ
อืม
อ่าครับคู่มั่นจะเชื่อหรือยอแซฟจะเชื่อไหมนะครับอ่าซึ่งแม่พระเองก็คงต้องลำบากใจวุ่นวายใจนะครับแต่ว่าด้วยการที่แม่พระเป็นผู้ที่สุภาพน้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าก็จะประทานความช่วยเหลือในรูปแบบของพระองค์มาในเวลาอันเหมาะสมนะครับและทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยด้วยด้วยความสุภาพด้วยการที่น้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้า
อืม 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 อืมก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็ยากนะถ้าเทียบกับ
ครับ
คือในยุคของแม่พระ เราก็ทำเข้าใจถึงบริบทของการเป็นชาวยิวเนาะแล้วก็เข้าใจถึงช่วงเวลานั้นๆเนาะแต่เวลาถ้ามาถ้าแม่พระมาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็
ครับ
เรื่องพวกนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเนาะ
ก็อาจจะปรับอีกบางเหตุการณ์นะครับหลายๆเหตุการณ์คงจะต้องปรับไปตามยุคสมัยนะอืมครับ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วพอ สังคมมันแบบเขาเรียกอะไรความก้าวหน้ามันมากขึ้นแนวความคิดมันมากเอ่อมันมันก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ย มันก็ มันก็จะถูกตีความที่แตกต่างกันออกไปพอเวลาที่เรามาฟังเรื่องแม่พระที่แบบว่าเออมันก็เป็นการดึงเราย้อนกลับมาแล้วก็ทำให้เห็นถึงคุณค่าของการอุทิศตนขนาดนี้เนาะของแม่พระ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราพูดถึงแม่พระอยู่ในยุคนี้การที่แม่พระจะตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยที่เอ่อไม่ต้องบอกว่าใครเป็นบิดาของเด็กเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่สามัญธรรมดามากในยุคนี้เนาะแทบไม่ต้องออกแรงอะไรแต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในยุคของแม่พระเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่มากๆบางคนอาจจะไม่ได้คิดว่าโอ๊ยก็สบายดีนี่เป็นพระมารดาพระเจ้า
อืมใช่ อืม อืม อืม
ทำไมใครไม่อยากรับล่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยคือความเป็นความตายเลยนะถูกหินทุ่มจนตายเลยนะครับ
อืม ใช่ อืม
ซึ่งมันเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ทำให้เราเห็นว่าแม่พระเนี่ยเสียสละยิ่งใหญ่มากที่จะน้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแค่ตอบว่าได้ค่ะเท่านั้นเองนะครับอืม
อืม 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 เพราะฉะนั้น เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ข้อคิดบางประการเนาะที่แม่พระเป็นแบบอย่างเนี่ยจริงๆแม่พระมีคุณธรรมอีกหลายๆประการมากๆเนาะ
เยอะมาก
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เราทำการสมโภชแม่พระรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์อยากให้คุณพ่อช่วยแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อความเชื่ออันเนี้ย
ครับ
เออที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
ก็คือ อ่ะอันนี้ก็เป็นความเรียกว่าเป็น tradition หรือธรรมประเพณีมาตั้งแต่ในอดีตของพุทธศาสนาจักรนะ
อืม อืม
คือ มีความเชื่อว่าแม่พระเนี่ยก็คือตาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่พระก็ได้รับการยกเข้าสู่สวรรค์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราเรียกว่าเสด็จสู่สวรรค์นะแต่ว่าตอนนี้เราก็ปรับบางคำนะครับรับเกียรติสู่สวรรค์เข้าสู่สวรรค์นะเมื่อก่อนใช้คำว่าขึ้นเพราะว่ามีความเชื่อว่าสวรรค์อยู่ข้างบนนรกอยู่ข้างล่างนะเราจึงใช้คำว่าขึ้นสวรรค์ลงนรกแต่ว่า
อืม ครับ อืม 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 อืม
เทววิทยาปัจจุบันเนี่ยบอกว่าสวรรค์คือสวรรค์ก็คือสวรรค์แหละนะครับก็คือเป็นมิติที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอยู่ข้างบนหรือข้างล่างนะแต่ว่าโดยธรรมชาติเราก็คิดว่าสวรรค์ต้องอยู่สูงก็ต้องขึ้นอ่ะดังนั้นเราจึงใช้คำว่าเข้าสู่สวรรค์อ่ะไปสู่สวรรค์นะครับซึ่งก็มันมีมีธรรมประเพณีว่าเอ่อ
อืม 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 อืม
เอ่อเขาเล่ากันว่านะเล่ากันว่า คนเดิมอีกแล้วก็คือโทมัสที่ไม่เคยมาทันเวลาเนี่ยนะครับก็สมัยพระพุทธเจ้าก็มาไม่ทันเวลาพระองค์พระองค์ประจักษ์มาอันนี้บอกว่าโทมัสก็มาช้าอีกแล้วนะครับแม่พระก็ตายแล้วก็ถูกฝังไว้นะโทมัสมาช้าก็อยากจะไปเคารพแม่พระ
อืม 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 อืม
ก็ปรากฏว่าเมื่อเปิด คูหาที่ฝังแม่พระเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าแม่พระก็ไม่อยู่ร่างของแม่พระไม่อยู่แล้วนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับที่สืบทอดต่อกันมานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ประกาศออกมาเป็นข้อความเชื่อว่าแม่พระได้รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของข้อความเชื่อนี้นะครับแล้วก็เป็นข้อความเชื่อที่พระจักรเองก็ได้รับรองนะครับว่าเป็นเช่นนี้จริงนะครับ
ไม่อยู่แล้ว อืม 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 เพราะฉะนั้นเราจะในโลกนี้เราจะไม่มีพระธาตุกับแม่พระแน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนนะ เพราะว่า <laughs> เวลาที่ไปที่ที่อิตาลีก็เคยไปก็จะมีบ้านแม่พระ
<laughs> ครับ อ่า
ก็เลยงงว่าอ้าวบ้านแม่พระไม่ได้อยู่ที่นู่นหรอ ก็เคยไปฟังประวัติเนาะก็อะไรนะเทวดายกมา
ครับ เทวดายกมาครับอ่า
เนี่ยมันก็จะเป็นอ่ะเป็นข้อเป็นเป็นสิ่งที่ทำถามว่าจริงไหมหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอก
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยคือ ส่งเสริมความเชื่อ
ครับ
ทำให้คนศรัทธาคิดถึงพระเสมอๆเนาะก็วันนี้ขอบคุณคุณพ่อเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
พี่น้องสามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ในช่อง Facebook สังฆมณฑลราชบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube HOPE Studio by CSCR นะครับ ก็ติดตามเราได้เรื่อยๆ เสมอๆนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับ